รายงานผลการปฏิบัติงาน เดือนมีนาคม กศน.อำเภอเขาพนม กศน.อำเภอเขาพนม ดำเนินการสอบปลายภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 ในวันที่ 5 และ 6 มีนาคม ณ กศน.ตำบล โดยมีนางสาวอภิมุข ศรีสมัย ผู้อำนวยการสถาบันกศน.ภาคใต้ และนายสุรชัย จันทสาพร ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดกระบี่ นิเทศการดำเนินการสอบ กศน.ตำบลพรุเตียว จัดการศึกษาต่อเนื่อง หลักสูตรการทำเหรียญโปรยทาน และหลักสูตรการทำไก่ทอดสมุนไพร ณ ที่ทำการกำนันตำบลพรุเตียว นายวิทยาแก้วปลอด ครูผู้ช่วย เข้าร่วมศึกษาดูงานเพื่อพัฒนาศักยภาพ การปฏิบัติงานการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย ณ กศน.อำเภอวังวิเศษ จังหวัดตรัง นายเกียรติกำพลชูจันทร์ ครูกศน.ตำบล เข้าร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาครู และบุคลากรทางการศึกษา ด้านการจัดทำแอปพลิเคชัน ในการจัดการศึกษาออนไลน์ ณ สถาบันกศน.ภาคใต้ บุคลากรกศน.อำเภอเขาพนม เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการ การกำหนดแนวทางขับเคลื่อน กิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตย ณ สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดกระบี่ นางสาวอาทิตยาเพชรสุวรรณ นักศึกษากศน.อำเภอเขาพนม ตัวแทนสำนักงานกศน.จังหวัดกระบี่ เข้าร่วมประกวด To Be Number One Idol ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัล จังหวัดภูเก็ต นายพรพลพุทธวิรู และนางสาว mawadee meesuk เข้าร่วมการอบรมการจัดการศึกษาให้แก่นักเรียน นักศึกษาที่ไม่มีหลักฐานทะเบียนราษฎร หรือไม่มีสัญชาติไทยของกระทรวงศึกษาธิการ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โครงการลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน กศน.อำเภอเขาพนม ณ ค่ายลูกเสือจังหวัดกระบี่ นายวิทยาแก้วปลอด และนางสาว mawadee meesuk เข้าร่วมอบรมตรวจสอบหลักฐานการจบของนักศึกษา ณ ห้องประชุมชั้น 2 สำนักงานกศน.จังหวัดกระบี่ นางสาวกาญจนาอินทรสุวรรณ นำนักศึกษาเข้าร่วมการแข่งขันขับร้องบทเพลงพระราชนิพนธ์ ณ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกระบี่ ห้องสมุดประชาชนกศน.อำเภอเขาพนม จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่านสื่อออนไลน์ กศน.อำเภอเขาพนม ขอขอบคุณค่ะ